สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับที่โลกไม่เคยหาคำตอบได้ และวันนี้เราจะมาเปิดตำนานที่ถูกลืมเลือนไปกับทาลาโยตส์สถาปัตยกรรมหินโบราณ ที่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนา การติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ของมนุษยชาติเคยสงสัยกันไหม ครับว่าสิ่งก่อสร้างปริศนาเหล่านี้มีที่มาที่ไป อย่างไรนักโบราณคดีที่ต้องเผชิญหน้ากับเสียงหัวเราะอย่างจากเพื่อนร่วมงานว่า เขาเสียเวลาไปกับเศษซากปรักหักพังที่ไร้ความหมาย กลับต้องพบว่าสิ่งที่เขายึดมั่นมาตลอดชีวิต อาจเป็นคำตอบที่โลกทั้งใบเฝ้ารอคอย เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นจากจุดต่ำสุดในชีวิตของนักโบราณคดี ที่ชื่อว่าดรออาราม บุรุษผู้ที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อค้นหา ความจริงเกี่ยวกับทาลาโยตส์แต่กลับไม่เคยได้รับความเชื่อถือจากใครเลย เขาถูกไล่ออกจากโครงการวิจัยและต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนเกาะแห่งนี้ มีเพียงความหวังอันริบหรี่ว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ เขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับการค้นคว้า และขุดค้นด้วยตัวคนเดียวท่ามกลางแดดที่แผดเผา และลมที่พัดกระหน่ำบนเกาะเมนอร์กาจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งที่ฟ้าเริ่มเปิด ดรออารามได้ ค้นพบก้อนหินแกะสลักที่มีสัญลักษณ์ประหลาดที่พื้นดิน มันไม่ได้ดูเหมือนกับอักษรโบราณใด ๆ ที่เขาเคยเห็นมาก่อน แต่เมื่อเขาลองใช้แปรงปัดฝุ่นออกอย่างแผ่วเบา สัญลักษณ์เหล่านั้นกลับเปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆขึ้นมา ราวกับว่ามันกำลังตื่นขึ้นจากการหลับในมานับพันปี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา แสงสีฟ้าอ่อนๆจากสัญลักษณ์บนก้อนหินโบราณทำให้หัวใจของดอรารามเต้นระรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวที่จะนำมันกลับมาที่ห้องทำงานอันคับแคบของเขา ที่นี่มี